มาพี่น้อง พามาไอ้ส้มวิวเนาะ ขับรถอ้อมอ้อมหนองใหญ่มาก รถจอดกัน คนพาขึ้นมาพามาเที่ยว จุดชมวิวอย่างงามเลยพี่น้องเบิ่ง อย่างงามเลย เขาดินสอ จุดชมวิวเขาดินสอ <coughs> นี่แหละจังหวัดชุมพรพี่น้อง ประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดไซรีดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนก จังหวัดชุมพรมีแหล่งท่องเที่ยวหลายพี่น้อง ผมสอบมาหันคือว่าคำขวัญจังหวัดชุมพรเนาะ ในทะเล กว้าง มาถ่ายคอนเทนต์ได้พี่น้องนะ ไอ้คู่เพิ่นพามาไอ้อันนี้ผู้เพิ่น คนในพื้นที่คือว่าเนาะขึ้นมาอย่างสั้นเลยเมืองทางขึ้น อย่างสั้น โอ้อย่างงามเลยพี่น้องเดี๋ยวภาพเบิ่งกะซา งามเนาะ อย่างงามเลยพี่น้อง นี่เป็นปลา กระรอก พี่น้อง เป็นทะเลงามนะ อย่างงาม ได้บันไดลง ลงหรือไม่ ไปร้านกาแฟมั้งเนาะ อย่างงาม จุดชมวิวเขาดินสอครับ <coughs> โอ้มองนี่สวยพี่น้องงามนะ มองนี่ก็งามดอกไม้ก็งาม เบิ่ง อย่างงาม พายางมันเที่ยว มาตรง นี่ต้องเป็นห้องน้ำพี่น้อง มันก็สวย อุ้ยย่อมองนี่มุมนี่สวยเว้ย ห้องแห้งมุมนี่สวย มันเป็นมุมกว้างเนาะ มุมกว้าง มุมนี่สวยพี่น้อง มันเรือ เรือนะสิซูมไปเบิ่งเลย นะ ซูม ซูมดับหาโอ้หน่อยบ่งามนะซูมหลาย นี่สวยแห่งเนาะ นี่ยังงาม แต่ตกตรงนี้ก็พอได้ปีนเขาเลย มันเป็นหิน กำลังอันนี้ถ่ายเฮ็ดไอ้อันนี้มันสิงามนี่เนาะ เป็นสันเป็นสันเป็นสัน งามเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ซ้ำเหนียวนะครับเดี๋ยวไปนี่กัน